สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุกูสุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดเขาสิงโตเนาะค่ะตอนนี้กะอยู่วัดเขาสิงโตเนาะค่ะข้างหลังก็จะเป็นเมรุเผาศพเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามีโชคมีลาภเฮาจะมารวมถวายปัจจัยอีกครั้งเนาะค่ะตามบุญตามกำลังที่เฮาไหวเนาะค่ะพี่น้องอาจจะเว้าติดเว้ากันแน่ขอโทษขออภัยบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่พี่น้องบ่ายโมงแล้วไปสั่งยำมะม่วงไว้ว่าสิมากินลูกชิ้นกะขายเบิดแล้วอาจารย์กับประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องเมื่อเช้ากะตรงดิ่งไปวัดโคกสะพานขาวเนาะค่ะไปขอเพิงบารมีหลวงปู่สอนเนาะค่ะไปตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะงวดที่จะถึงขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะมากด้วยโชคลาภค่ะพี่น้องบ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้องนอกจากพาพี่พาน้องเบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามเนาะค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการทำบุญแต่ละหม่องแต่ละบอนเนาะค่ะพี่น้องเว้าอีหยังกะติดติดกัดขัดลางมือก็เว้าคล่องลางมือก็เว้าบ่รู้เรื่องข่อยข้างหลังกะลอตเตอรงลอตเตอรี่เนาะค่ะเยอะแยะเดี๋ยวเฮาอ่ากินนั่นกินนี่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภกับปู่ยักษ์เนาะค่ะปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะหรือว่าท้าวเวสสุวรรณเขี้ยวเพชรปู่ยักษ์เขี้ยวเพชรเนาะค่ะปกติจะเอิ้นแบบนี้เนาะอาจจะเอิ้นบ่คือคนอื่นแน่เนาะค่ะพี่น้องตรงนั้นก็จะเป็นองค์ท่านปู่แล้วก็ถ้ำนาคาเดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการอ่าอธิษฐานจิตขอพรเปิดโชคเปิดลาภอยู่ในถ้ำนาคาเนาะค่ะน้อมอนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะในทุกๆบุญที่ได้ไปเฮ็ดไปสร้างมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องสายบุญเนาะค่ะที่ร่วมปัจจัยในการทำบุญเนาะค่ะอาทิตย์นี้ก็อยากให้มีโชคมีลาภเบิดทุกคนแหละพี่น้องแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับกำลังบุญของเฮาได้แล้วบ่ยามใส่หลายโหลดแม่สุรส
เหมือน
แม่นอืม
ปกติเจ้าของเขาบอกเขาใส่ชูรสดอก
มากินยำบักม่วงนำกันพี่น้อง
นอกจากเขาบอกว่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เออ เขาบอกให้ใส่เขาจะใส่
อืมใช้หลายโหลดบักถั่วแม่คิดบวกบวกบวกไป
ไม่เห็นมา เอาอะไรหลาย เอาอะไรเพิ่ม
บักทั่วบักทั่วบักทั่วกับปลาใส่หลายๆเลยเศร้าบาทก็ได้เพิ่มไปโลดบ่บ่ว่าดอก
เอาตามใจคน
เออ
มันต้องรอให้เขาสั่งก่อนเด้หมอเนี่ยถ้าเขาบ่สั่งเขาคือราคาปกติบ่ล่ะ
บ่ บ่แม่นอยู่หนูหิวข้าว
เออ เอาไปเลย
หนูบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ป้าขอบคุณค่ะ
ห้าสิบนั่นเลยเส้นบ่ได้หลายเส้นปกติ
ไปคิดก็มากระทายกเด้อคิดน้ำขาวเงิน
ว่าอยากได้เยอะ
ชิมชิมเอามือเนี่ยมันหน่อยยุ่มรส แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
เรียบร้อย
อืมเดี๋ยวขาดยางเดี๋ยวสิยางลงมาใหม่
เทลงไว้หลายมัน
เอาเงินมาจ่ายหน่อยค่ะ ยำหมกม่วงพี่น้อง กินให้มันสวงกินยำหมกม่วงแล้วเดี๋ยวจังไปกินข้าวอยู่อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะเพราะว่าจะ ไปทำบุญเนาะค่ะสร้างปู่องค์ดำตามกำลังของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง หาบอลหาบอลก่อน
อะไรก็ในในลาบนัวตำนัวลาบเออ
งวดที่แล้วกะ ดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะที่มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆครั้งที่เดินทางมาเนาะค่ะวัดเขาสิงโตกะได้โชคได้ลาภเรื่อยเนาะค่ะงวดที่แล้วหนึ่งสองสองเนาะค่ะ ท่านปู่ให้ สามโตแตก หาบอลก่อน ก็สิร้อยเอาหมาน้ำมูนี่ไปเลี้ยง หมาหน่อยหลายหลาย เดี๋ยวแพนไหม อันนั้นองค์ท่านปู่แล้วก็ทางลงถ้ำอีกรอบเนาะค่ะ นั่งก่อนพี่น้อง ถ่ายคลิปให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเดี๋ยว คลิปลงถ้ำหรือว่าคลิปทำบุญอ่าเดี๋ยวจะไปตัดให้เบิ่งเนาะค่ะเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มื้ออื่นเนาะค่ะ เมื่อวานอธิษฐานจิตว่าให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง ให้มาสามสองสองสามเมื่อวานมีโชคมีลาภอธิษฐานจิตอยู่เฮือนมันก็ถือพี่น้องถ้าเฮามีบุญพร้อมแล้วเนาะ ยำม่วงๆก่อน เดี๋ยวมุมกล่องให้เบิ่งแซ่บพี่น้อง ใส่ปลากงปลากรอบทงหมกตัวหลายๆอยู่หน้าวัด แม่เราเฮ็ดแซ่บอยู่ได้มากกะอุดหนุนได้เนาะค่ะ มือสั่นดิกๆเลยหิวข้าวหลายหิวข้าวหาย กินยำม่วงๆแล้วก่อนเดี๋ยวจะพาทำบุญเนาะค่ะแล้วก็ลงอธิษฐาน จิตให้พี่น้องเนาะค่ะ รายชื่อก็ประมาณสิบท่านเนาะค่ะพี่น้อง ในการทำบุญที่แรกก็อยากให้มันได้สามสิบสี่ท่านเนาะค่ะแต่ว่าบุญบารมีเจี๊ยบมีหน่อยเนาะค่ะก็ได้แค่สิบท่านนี่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ให้หวยให้โชคให้ลาภก็ให้ตามบุญบารมีเนาะค่ะพี่น้อง คนให้มีบุญบารมีมันก็ถือ คนรับมีบุญบารมีรับมันก็ได้แค่นั้นล่ะ ฝากติดตามคลิปเนาะค่ะวัดโคกสะพานขาวก็อาจจะแบบ คลิปสั้นๆเนาะค่ะแต่ก็อยากให้ พี่น้องลองไปเบิ่งแล้วก็สัมผัสเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง วัดโคกสะพานขาวเนาะค่ะพี่น้องก็ตอนนี้เพิ่นกำลังสิสร้างเมรุเผาศพใหม่เนาะค่ะถ้างวดนี้เจี๊ยบมีโชคมีลาภเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะกลับไปทำบุญเนาะค่ะช่วงนี้จักเป็นหยังพี่น้อง ค่อยได้สร้างแต่เมรุเผาศพถ้าช่วงแบบทำบุญสร้างปู่พญานาคอะทำบุญสร้างแต่ปู่พญานาค ช่วงนี้มีแต่ไปวัดใดก็มีแต่สิเฮ็ดแต่เมรุเผาศพ มันเป็นจังหวะเป็นช่วงเป็นโอกาสสร้างเนาะ ก็บ่ได้ร่ำรวยดอกพี่น้องถูกเลขก็พอได้ทำบุญพอได้สร้างอยู่ ข้าวก็บ่ได้กิน กินกาแฟกับอันเค้กมั้งมื้อเช้าข้อย อันนี้บ่ายโมงแล้วยังบ่ทันกินข้าว ว่าสิไปกินอยู่อุทยานหลวงปู่สดเนาะค่ะ เพราะว่ามีโรงทานก็จะไปร่วมทำบุญโรงทานนำเพิ่นแล้วก็ ร่วมทำบุญในการซื้ออิฐหินปูนทรายสร้างปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้องตามบุญตามกำลังเฮาไป เอา อาวุธ เอาน้ำแดงมาให้กินเนี่ย น้ำแดง แซ่บๆนำกันพี่น้อง อือหือ บางท่านก็อาจจะบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อย่าหายอย่าว่าอย่าคอมเมนต์ให้กันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นความเชื่อความศรัทธาไผมัน แต่สำหรับข่อยคุมื้อนี้ไผอยากฮ้ายอยากด่าอยากว่าให้ข่อยก็ ถ้ามีแรงเว้าแรงจ่มก็เว้าไปโลดบ่ได้อิหยังคุมื้อนี้ ว่าแต่ข่อยถูกเลขไผอยากว่าหยังข่อยก็บ่ได้สนใจไผอยากว่าข่อยแบบ เป็นบ้าเป็นบอไหว้บวงสรวงไหว้นั่นไหว้นี่ข่อยก็ ปล่อยวางล่ะคุมื้อนี้เพราะว่าคนเราจะแบบ ให้ใช้ชีวิตถูกใจคนทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้ แล้วก็ให้ไผมาใช้แบบชีวิตถูกใจเรามันก็เป็นไปบ่ได้อีก นานาจิตตังพี่น้อง
เมื่อกี้ ทูบอ่ะ
อุ้มไปเลยไปบ้านสองตัวสามตัวไปเลย
เนี่ยถ่ายเลยพี่เก้าห้า
เยอะ เลยครับ
อยากรู้ว่าตัวเลขหนู
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปถวายปัจจัยแล้วก็ลงถ้ำนาคาอธิษฐานจิตแล้วก็ ขอพรปู่พญายักษ์เขี้ยวเพชรเนาะค่ะ ปู่ยักษ์เขี้ยวเพชรศักดิ์สิทธิ์อีหลีพี่น้อง กดไปกินนั่นกินนี่กิน น้ำก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้า